นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เปลี่ยนชุดลูกปืนดุมล้อทำอย่างไร เมื่อล้อเกิดมีเสียงดังขึ้นมา เป็นไปได้ว่าชุดลูกปืนดุมล้ออาจเสื่อมสภาพจากการใช้งานที่ยาวนาน ควรเปลี่ยนใหม่ทันที แนะนำวิธีการเปลี่ยนลูกปืนล้อง่ายๆดังนี้ ไปรับชมกันได้เลยครับ ลูกปืนดุมล้อ มีหน้าที่ช่วยลดแรงเสียดทาน ลดการเสียดสีในขณะที่ล้อหมุน โดยจะมีอายุการใช้งานประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตร เมื่อเสื่อมสภาพตามการใช้งาน แม้ลูกปืนแตกหรือเสียรูปจะเกิดเสียงหอนดังบริเวณซุ้มล้อขณะรถวิ่ง หากปล่อยไว้จะทำให้ลูกปืนด้านในถูกบดจนเละ จนล้ออาจจะล็อก หมุนไม่ได้ ทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ลูกปืนดุมล้อมีปัญหาเช็คอย่างไร สาเหตุที่ลูกปืนดุมล้อแตก เกิดจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการเสื่อมสภาพจากการใช้งาน การกระแทกอย่างรุนแรงจากการขับขี่ เบ้าลูกปืนเสื่อม สภาพจาระบีแห้ง ลูกปืนล้อเสียหาย หากต้องการเช็คว่าลูกปืนดุมล้อมีปัญหาหรือไม่ สามารถทำตามวิธีเปลี่ยนลูกปืนล้อได้ดังนี้ อันดับแรกนะครับ ให้ใช้แม่แรงยกล้อขึ้นจากพื้น แล้วหมุนล้อในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หรือเอามือจับดุมล้อที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาและ หกนาฬิกา จากนั้นลองโยกดูว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่ หากล้อมีเสียงดัง หมุนได้ไม่ลื่น ฝืดติดขัดหรือล้อสั่น สันนิษฐานได้ว่าลูกปืนดุมล้ออาจชำรุดเสียหาย ต้องเปลี่ยนใหม่ ในการเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อ ควรเปลี่ยนทั้งด้านซ้ายและด้านขวา หรือเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ข้างใดข้างหนึ่งมีปัญหาล้อสั่น หรือมีเสียงดังอีก โดยสามารถทำตามคู่มือการเปลี่ยนลูกปืนล้อได้ดังนี้ วิธีการเปลี่ยนลูกปืนล้อ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนชุดลูกปืนดุมล้อได้แก่ ประแจ บล็อกขันน็อต และลูกปืนดุมล้อ สอง นำล้อออกมาโดยการใช้แม่แรงยกล้อขึ้น จากนั้นใช้ประแจขันน็อตล้อ แล้วดึงล้อออกมา สาม ดึงที่ครอบดุมล้อออกมา แล้วจะเห็นลูกปืนดุมล้อ สี่ ขันน็อตยึดลูกปืนล้อออกมาด้วยประแจและบล็อกขันน็อต ห้า ดึงลูกปืนดุมล้อตัวที่มีปัญหาออกมาแล้วนำลูกปืนดุมล้อใหม่ใส่เข้าไปแทนที่ จากนั้นขันน็อตให้แน่น หก ใส่ที่ปิดดุมล้อแล้วดันให้แน่น เจ็ด ใส่ล้อให้ตรงรูน็อตแล้วขันน็อตให้แน่น แปด ทดสอบการใช้งานโดยการปลดเบรกมือให้ล้อไหล ถ้าไม่มีเสียงดังแสดงว่าใช้งานได้ เมื่อลูกปืนดุมล้อเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ควรเปลี่ยนใหม่เพื่อความปลอดภัย และการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งราคาชุดลูกปืนดุมล้อหนึ่งข้างนั้นจะอยู่ที่หลักร้อยบาทไปจนถึงหลักพันบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นรถและยี่ห้อของลูกปืน สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ดูแลรักษารถยนต์ และตามช่องทางออนไลน์ทั่วไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ